Bass in your face.
สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเจริญนครค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะหมวยลี่ก็เตรียมรถนะคะ ที่กำลังเตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ มารีวิวให้กับคุณพี่ เอฟ ซี ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ กับรถรุ่นนี้เลยนะคะ กับ Ford Ranger Raptor สองจุดศูนย์ ค่ะ ตัวนี้นะคะให้พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ สีที่นำมาโชว์นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ สีเทาแรมโบนั่นเองนะคะ แล้วก็ราคาค่าตัวค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งราคานี้จะเป็นราคาที่ปรับขึ้นนะคะ เมื่อต้นเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ นี้ที่ผ่านมานี้เองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะว่าหมวยลี่นะคะจัดโปรโมชั่นอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ แล้วก็ออปชั่นของเจ้า Raptor มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ ไฟหน้าแบบ Magic แอล อี ดี พร้อมระบบปรับมุมรังแสงไฟอัตโนมัติ พร้อมระบบป้องกันไฟแยงตา และระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟวิ่งกลางวันและไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี มาพร้อมกับระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ กระจกมองข้างสามารถพับและปรับไฟฟ้าได้ ไฟส่องสว่างข้างตัวรถและตัวถังยังมีขนาดขยายกว้างพิเศษ บันไดข้างอลูมิเนียมพ่นผิวกันลื่นสีดำ พื้นปูกระบะท้ายพร้อมกับช่องต่อไฟ ฝาท้ายแบบผ่อนแรง Easy Lift แผ่นโลหะกันกระแทกใต้ท้องรถชนิดพิเศษ Raptor และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีในการขับขี่ขั้นสูง ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ พร้อมระบบ Stop and Go และระบบควบคุมให้อยู่ในช่องทาง ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ พร้อมกับระบบตรวจจับคนเดินข้ามถนน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถหลังจากชน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบตรวจจับรถให้จุดบอด และระบบตรวจจับขณะออกจากช่องจอด และยังมาพร้อมกับกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง ระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ และสุดท้ายระบบตรวจจับลมยางค่ะ อุปกรณ์ความปลอดภัยนะคะ เราก็มาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ถุงลมนิรภัย เจ็ด จุดนะคะ คู่หน้าคู่ข้างม่านถุงลมนิรภัย และถุงลมบริเวณข้างหัวเข่านะคะ สัญญาณเตือนระยะจอดด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control พร้อม Electric Brake Booster ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดทางลาดชัน เอช แอล เอ และระบบความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำ อาร์ โอ เอ็ม ระบบควบคุมความเร็วขณะลงเขา เอช ดี ซี เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็สัญญาณกันขโมย Volume Matic นั่นเองค่ะ มาต่อที่ความสะดวกสบายนะคะ ภายในตัวรถค่ะ กับหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะคะ หน้าจอ Sync โฟร์ เอ ค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะ แล้วก็ระบบเชื่อมต่อบลูทูธ ระบบสั่งงานด้วยเสียงด้วยจอ Sync โฟร์ เอ นั่นเองนะคะ ระบบ Ford Plus Connect ค่ะ มาต่อกันในส่วนของยางและขนาดล้อนะคะ ตัวนี้ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ พร้อมยาง All Terrain บี เอฟ Goodrich นะคะ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ และเอกลักษณ์ของ Raptor เลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือ โช้คอัพฟอกนะคะ แบบ Internal Bypass สองจุดห้า นิ้วค่ะ
Bass in your face.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Raptor Diesel สองจุดศูนย์ รุ่นนี้ถูกใจคุณพี่ๆอยู่หรือเปล่าคะ เดี๋ยวเรามาเน้นย้ำราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันอีกรอบนึงเลยนะคะสำหรับ Raptor Diesel สองจุดศูนย์ รุ่นนี้นะคะ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และสีเทาแบบนี้ค่ะบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะที่หมวยจัดให้กับคุณลูกค้าในวันนี้นะคะ สีเทาแบบนี้ค่ะ เหลือว่างคันสุดท้ายแล้วนะคะ กับส่วนลดจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ อยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะที่ชมแล้วนะคะ แล้วก็กำลังเล็งรุ่นนี้อยู่นะคะ รีบโทรหาหมวยลี่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ หรือว่าแอดไลน์ คิว อาร์ Code เข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นแล้วก็ข้อเสนอไหนๆนะคะ หมวยลี่พร้อมจัดเต็มให้กับทุกข้อเสนอนั้นๆเลยนะคะ หรือว่าพี่ๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถมาหาหมวยลี่ได้เลยค่ะ ที่โชว์รูมฟอร์ดซัมดาบี้เจริญนครนะคะ อยู่ตรงแยกบุคโลนี้เองค่ะ มาไม่ถูกนะคะ ก็แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวหมวยส่งแผนที่ให้ค่ะนะคะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนไม่เอา แล้วก็สุดท้ายนี้ค่ะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้ หนึ่ง สอง สาม และสุดท้ายนี้นะคะ พี่ๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ยังไม่ได้กดติดตามหมวยลี่ไว้ ฝากกดติดตามหมวยลี่ไว้หน่อยนะคะ พี่ๆจะได้ไม่ใช่ พี่ๆจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นสุดพิเศษที่หมวยลี่กำลังเตรียมให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ พูดกระตุกกระตากว่ะ